สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ Ban Chiang นะครับ ก็จะตั้งอยู่ในตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปเที่ยวชมด้านในนะครับ ผมก็จะพาเที่ยวชมแถวด้านนอกนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มต้นตั้งแต่สวนดอกไม้ตรงทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็มา ดูตรงศูนย์ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ดูแผนที่ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอดประตูซุ้มนี้ไปนะฮะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่บนทางเดินนะฮะลานกว้างครับ จะเป็นลานสนามหญ้านะฮะ แล้วก็ดู ฟางข้าวนะฮะฟางข้าวที่มัดไว้นะฮะ ก็ชมพื้นที่สนามหญ้าลานกว้างนี้ไปก่อน แล้วก็เดินตรงไปอีกหน่อยนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น เวทีนะฮะเวทีดินที่สร้างสูงขึ้นมานะฮะ แล้วก็ มาดูสัญลักษณ์นะฮะของ โบราณวัตถุนะครับ มาชมกันให้ชัดๆนะฮะกับหม้อไหแจกันนะครับโบราณวัตถุนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองท้องถิ่นนะฮะ เดี๋ยวก็ชมร้านค้าไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็จะมีถ้วยชามด้วย เป็นเอกลักษณ์นะครับของจังหวัดอุดรธานีนะฮะทั้งเสื้อผ้าถ้วยชามข้าวของเครื่องใช้นะฮะ มีกระเป๋าด้วย มีถุงผ้าด้วย เดี๋ยวมามองเสื้อผ้าพื้นเมืองท้องถิ่นตรงฝั่งนี้บ้าง รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ด้วยนะฮะ สรุปว่าเมื่อกี้ที่ผมพาชมนะฮะก็จะเป็นตลาดบ้านเชียงนะครับ ก็คือจะเป็นตลาดต้องชมนะฮะ เดี๋ยวมองเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตลาดบ้านเชียง ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าทางเข้าหลักของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงนะครับ ตรงจุดเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอเนี่ยก็คือจะเป็นโซนสถานที่จอดรถนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าชมกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบก่อน อาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงนะครับ ก็จะเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญแห่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยรับรู้ถึงการดำรงชีวิตในสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปกว่า 5,000 ปีนะครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าไปยังอาคารเลยดีกว่า เมื่อเดินมาแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นทางลาดสีฟ้านะครับ เมื่อเดินมาแล้วก็ชมบรรยากาศโดยรอบของทางเดินนะครับ ก็มุ่งหน้าเดินต่อไปนะฮะ ตามป้ายตามลูกศรที่ชี้นะฮะ เมื่อกี้ผมได้เข้าไปในห้องจัดแสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ทางเจ้าที่แจ้งว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ แต่ห้ามใช้แฟลช แล้วก็ห้ามถ่ายวิดีโอ แล้วก็รวมถึงห้ามใช้ไม้เซลฟี่นะครับ ผมก็เลยนำเสนอได้เฉพาะภายนอกนะฮะ ก็สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้นะฮะ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็จะหยุดวันจันทร์ครับ จะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าชมเนี่ยตั้งแต่ตอนเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะฮะ 9 โมงถึง 16.00 น.ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเที่ยวโดยรอบของสถานที่แห่งนี้ก่อนละกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโครงสร้างประติมากรรมนะฮะ ก็จะเห็นเสาแล้วก็กำแพงนะฮะ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ณ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นศาลขุนเชียงสวัสดิ์นะครับ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คนในพื้นที่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็จะมากราบไหว้สักการะองค์ท่านกันนะครับ โครงการบูรณะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมตรงศาลาแห่งนี้กันนะครับ ก็จะเป็น นิทรรศการพิเศษนะครับ เที่ยวมรดกไทยเที่ยวมรดกโลกนะครับ แล้วก็เลื่อนชม ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมอาคารนี้กันก่อน ตึกหลังคาสีเขียวแห่งนี้ก็จะเป็นสำนักงานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูทางนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มามองต้นไม้ใหญ่นะฮะ ต้นไม้สีเขียวขจีฮะ ต้นไม้ใหญ่มาก ดูร่มเย็นดีนะครับ แล้วก็ก่อนกลับผมก็จะมาตรงจุดนี้นะครับ ตรงด้านหลังผมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดใจกลางของสถานที่แห่งนี้นะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอพารีวิวเที่ยวชมนะฮะภายนอกของ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็โปรดติดตามผลงานของผมได้ต่อไปแล้วกันนะครับ